ความเดิมจากตอนที่แล้ว คือนี่ไงเราได้ออกมาแล้วยูฮูในที่สุด เย้เราก็ได้ออกมาสักทีไป ไปกันเลยยูฮู ยูฮู ไปกันเลยยู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ดวงจันทร์ เอ๊ะเนี่ยที่ไหนเนี่ยว้าว นั่นมันมนุษย์ต่างดาวไหม ใช่ไหม นี่แล้ว อืม ที่ที่ไหนเนี่ยโอ้โห มีแต่มนุษย์ต่างดาว อืมไปซะ ตาย ตาย เอ้ยอ่ะ ตาย อือ โอ้ทุกคนลงกันมาหมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ หายไปคนหนึ่งไม่รู้เลยเนาะ รู้สึกเหมือนหาย ไปเลยอะ โอ้ทุกคนมากันแล้วเหรอ ช่วยช่วยฉันมาแล้วโอ้ยเยี่ยมเลยทุกคน งั้นก็ไปกันเลยนี่ อืมไปสำรวจกัน แล้วว่าแต่ อืม ได้ ยิงมนุษย์ต่างดาวกันเร็ว จูฮู แกไม่รอดในวันนี้ ย่อ เออหยุด แต่ ทุกคนขึ้นกันไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้นกันเหรอ ไม่ขึ้นกันเหรอต้องให้บังคับกันเหรอไปไหม ไม่ไปค่ะไม่ไปไม่ไปไปไหมไม่ไปไม่ไปตายเร็วๆก็แล้วกันนะ เยอะ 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 ไม่บอย ขึ้นกันเร็ว เราไม่มีเวลาแล้วนะ โอ้โห ในที่สุดพวกนายก็ไปกันสักที ไป โอ้ไม่นะทุกคนรอฉันด้วย รอฉันด้วยทุกคนโอ้โหไปกันเลยเนาะ ไปยูฮู วันนี้สนุกจังเลยยูฮู สนุกมากมากเลยไปกันเถอะ ไปกับกับโลกตัวเองกันเถอะกลับบ้านไปฉันจะสร้างบ้านต่อ มายูฮู อืม ว้าว สวยจังเลยเนี่ย ว้าว โอ้เขาไปกันหมดแล้วน่ะเห็นไหม โอ้ย เฮ้ย โอ้มาที่โลกแล้วแต่มันมืดอ่ะเออ โอ้มาเจออะไรบนต้นไม้เนี่ย มัน อะไรอะ ยังไงเราก็ต้องสร้างที่อยู่ก่อนนะนะ เอาเป็นว่างั้นเราก็สร้าง ที่นี่เลย งั้นทุกคนมากันถึงแล้วเหรอ งั้นก็นอนกันได้แล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราขอสร้างที่นอนแป๊บหนึ่งนะ อืม อืม ก็เอาอันนี้ นี่ ที่นอน โอ้ ก็ฝันดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม เชิญนอนก็ได้เลย เรานอนแล้ว โอ้โห นี่เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ นี่ตื่นกันไวจังนะ ว้าว ก็สวยเหมือนกันนะที่เนี่ย เป็นละบ้านเรากันเลยไหม โอเค สร้างกันได้ อืม ไปไปสร้างที่นอน ว้าว อืม เออ อืม โอ้ อืม โอ้โห โอเค โอ้ โอเค เฮ้ยเธอลงไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะไอ้ช่างเถอะ อืมไหน อืม นอนเต็นท์เราว่าเต็นท์เราเต็นท์เราอยู่ไหน เต็นท์อยู่ไหนเออเจอแล้วเต็นท์อืม อืม ว้าวก็ดีเหมือนกันนะ เอาเข้ามาใกล้ๆเออ แล้วก็ทุบ ออก โอเค ที่กินดีกว่าวาง เอาไว้ที่สำหรับเราคนเดียว อืม ยังไง โอเค สำหรับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับบ๊ายบายนอนดีกว่า คือ